สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ เวลาเดิมนะคะ เที่ยง สี่สิบห้า นาทีทางช่อง ห้า ค่ะ ในวันศุกร์แบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ในช่วงแรกนะคะ เราจะติดตามช่วงออมสุขกับออมสินค่ะ เราไปติดตามกิจกรรมดีๆที่ธนาคารออมสินจัดขึ้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ งานนี้สร้างทั้งความสุขและความอิ่มเอมใจให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกๆคนค่ะ ไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ สภาพการเงินที่ดำเนินไปควบคู่กับธรรมะ สร้างชีวิตของทุกคนให้อยู่อย่างเป็นสุขได้แม้เป็นหนี้ เป็นแง่คิดจากพระอาจารย์โกไสยเจติยารักษ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ ที่มีให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ออมสิน ออมเงิน ออมธรรม และรวมไปถึงคำแนะนำในวิธีปฏิบัติทางการเงินที่ดี จากผู้อำนวยการธนาคารออมสินด้วยค่ะ
โดยวัตถุประสงค์หลักๆแล้วเนี่ยธนาคารออมสินเองต้องการ ให้คนหรือลูกค้าของธนาคารออมสินเองประชาชนทั่วไปเนี่ย ตั้งปณิธานความดีปฏิบัติตนเป็นคนดีนะครับโดยมีหลักง่ายๆก็คือรู้จักหารู้จักเก็บรู้จักคบคนดีรู้จักใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับก็จะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศและสังคมต่อไปนะครับ
จึงขอให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับเงินทุนจากธนาคารออมสินในงบกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ไปใช้ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตกับการประกอบสัมมาอาชีพแล้วจะสามารถทำให้เกิดดอกออกผลเป็นผลกำไรขึ้น โดยการมีศีลห้าธรรมห้า มีการออมเงินออมธรรม
นอกจากนี้ชาวจังหวัดแพร่ยังมีความสุขในงานออมสินสร้างสุขสู่ประชาชน มหกรรมขำกระจาย The Comedian Festival ที่ธนาคารออมสินตั้งใจมอบให้ในหลายกิจกรรมด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไปเชียร์กีฬายอดนิยมกันค่ะ คือการแข่งขันฟุตบอล ดวลแข่งรอบชิงชนะเลิศระหว่างโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงราย กับโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมจังหวัดพะเยาค่ะ ในที่สุดนักเตะจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงราย คว้าชัยชนะครองถ้วยรางวัลจากธนาคารออมสินค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประกวดวงโยธวาทิตระหว่างโรงเรียนพานพิเศษวิทยาจังหวัดเชียงราย กับโรงเรียนพิริยาวิทยาลัยจังหวัดแพร่ และโรงเรียนพานพิเศษวิทยาจังหวัดเชียงรายได้รับรางวัลชนะเลิศไปครองค่ะ ปิดท้ายกันที่ความบันเทิงชุดใหญ่จากคณะตลกชั้นนำ คอนเสิร์ตจากศิลปินและนักร้องมากมาย เรียกความชื่นใจรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันแบบไม่มีพักเลยนะคะ การสร้างความสุขมอบรอยยิ้มให้กับคนไทยในพื้นที่ต่างๆ เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ธนาคารออมสินพร้อมมอบให้กับพี่น้องคนไทยให้ได้ก้าวไปสู่สังคมคุณภาพที่ดีขึ้นในทุกด้านค่ะ ธนาคารออมสินพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินหน้าสร้างสรรค์ให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งความสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าในครั้งหน้านะคะ จะเป็นกิจกรรมดีๆอะไรอีกนั้นต้องติดตามให้ได้นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ